ผ่านร้อยเรื่องราวจากคนมากมาย ลองถามตัวเราอย่าเอาแต่คิดต่าง กี่ครั้งหลงกลกี่คนที่หลงทาง เจอแสงสว่างกลับมองว่าห่างไกล ความฝันบางคนเดิมพันด้วยหัวใจ เป้าหมายอยู่ไหนแล้วใครจะรู้บ้าง ลองถามใจตนจะทนหรือวาง
จะไม่หยุดสักทีเนี่ย
หัวใจ บางๆยังต้องขย้ำเตือน
ฝุ่นอีกละไม่ใช่หวัดแน่ๆ PM 2.5 มาอีกแล้ว
ฮะใครแพ้ฝุ่นพูดดังๆสิลูกพ่อฟังไม่ถนัด
PM 2.5 ไงปู่ป้านี่มัน
อ๋อ PM 2.5ไอ้ที่เขาพูดกันว่าเล็กจนเข้าเส้นเลือดได้งั้นเหรอ
ใช่ แล้วเรานั่ง กันอยู่กลางบ้าน หน้าต่างเปิดควันอะไรไม่รู้เลยเข้ามาเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว มาได้กินไหม กินเนื้อย่าง ใช่ไหม
หอมนะเบิ้มมันย่างอีกแล้วสิเตามันเด็ดจริง
ป๊า ผมจะหายใจไม่ออกอยู่แล้ว ควันเตาถ่านน่ะ
ชิมได้
มันเต็มไปด้วยฝุ่น อ๋อ PM ใช่ PM 2.5 เลยนะ
งั้นปิดหน้าต่างสิ
มันลอยมาทางประตูหน้าบ้าน ต้องออกไปบอกพี่เบิ้มให้หยุดก่อน เดี๋ยวผมตายก่อน ป๊าแน่ๆ
ได้ได้เดี๋ยวพ่อไปเอง
ไปห้องครัวนะ
ก็จะไปเอาจานจะได้ขอชิม กลิ่นมันหอมมากลูก
ชีวิตกู
เบิ้มวันนี้ผมเบิ้มปวดเนื้อวันนี้หอมชิบหายขอแบกได้ไหมวะ
ป๋าไม่ใช่จะมาขอกิน มาบอกให้หยุด ก่อนควันมันจะเข้าบ้าน
โอ้ยบอสพี่ขอโทษนะแต่เนื้อมันยังไม่สุกเลยอีกตั้งสองสามชิ้นเนี่ยเดี๋ยวจะรีบย่างให้จบนะ
ผมแพ้ฝุ่น พวกควันเตาถ่านมันมี PM 2.5 สูงมากครับ แถมคนข้างบ้านอีกสองหลังโน่นก็มีลูกเล็กด้วย
เฮ้ยจริงจริงเหรอโอ้ยพี่ไม่เคยรู้เลยคิดแค่ว่ากลิ่นดีๆเนี่ยนะครับกลิ่นมันดีเผาไปกินกัน
มันดีจริงนะบอส
แต่ห่วงกินไม่ห่วงปอดหรอ
บอสพูดถูกเดี๋ยวพี่ปิดเตาก่อนแล้วคราวหน้าจะหาวิธีย่างที่ไม่ควันใช้เตาไฟฟ้าดีกว่า
ขอบคุณมากครับ พี่เบิ้ม แค่คนละนิดคนละหน่อย
เออคุณเบิ้มครับมาใช้เตาที่บ้านผมได้ไหมครับ
เราก็ช่วยลดฝุ่นได้แล้ว
ได้เวลาเปิดทีวีดู เพื่อความรู้ฉันเธอมาดูกับฉัน รายการดีที่เปลี่ยนในรักที่ทำเราสร้างกันด้วยใจ ชอบจำทำเอง เพื่อเรียนรู้เฉพาะฤดูและสดใส ถ้าคนเราสวยงามไปเพื่อใคร เบิกบานใจด้วยกัน โลกหยุดหมุนปลายทางที่แสนไกล เราทำไปด้วยทีวี อีทีวีบ้านหลังใหญ่ที่สดใส
เธอจะต้องเป็นเจ้าสาวของผม เธอจะต้องเป็นเจ้าสาวของผม